สามแยกดงใต้นะครับสามแยกเมืองโปแตสนะครับ เมืองท่าแขกแขวงคำม่วนนะครับ ก็ไม่ใช่สามแยกนะนี่สี่แยก <laughs> เดี๋ยวจะพาแวะเข้าไปชมเมืองโปแตสนะครับไปอัปเดตหน่อยนะครับ คือจริงๆเสียดายนะครับถ้าเขาทำถนนออกมาจนถึงทางแยกนี่เป็นเบตงเลยนี่จะดีมากๆเลยนะครับ เขาทำแต่ข้างในนะครับ เสียดายมากๆเลยครับ คือร้านค้าจะมาตั้งสถานีก็ตั้งไม่ได้แหละครับเพราะว่ามันเป็นขี้ฝุ่นนะถนนไม่ดีนะครับ ก็เสียดายนะผมว่าสำหรับผมนะครับ ไหนๆทางโครงการจะทำเป็นทางเบตงแล้วก็น่าจะเบตงเลยนะให้มันจบซะ <laughs> เหลืออยู่แค่หลักเดียวเองนะครับ จะได้แบบว่าทำให้เมืองมันขยายตัวด้วยนะครับ มันเจริญด้วยนะครับ ถนนลาดยางแบบอย่างนี้ก็ อย่างที่รู้ๆกันนะครับ รถบรรทุกหนักวิ่งผ่านก็พังแล้ว มีคาราโอเกะด้วยนะ เค ที วี นะทางเพพังหมดแล้วนะครับรถบรรทุกหนักวิ่งไง เสียดายนะครับถ้าถนนมันดีตรงนี้เนี่ยร้านค้าน่าจะขึ้นเต็มแล้วล่ะครับ อ่า ที่เมืองโปแตสนี่นะครับ คนมาทำงานเยอะนะครับ เป็นพื้นที่เศรษฐกิจสำคัญของเมืองท่าแขกแขวงคำม่วนเลยนะครับ เป็นแหล่งของคนมีเงินนะ เพราะมีการจ้างงานเยอะนะครับ ลงทุนโดยกลุ่มซิโนโปแตส ของจีนนะครับ ใช้ชื่อว่าเอเชียโปแตสหรือว่าทางนี้เขาเรียก อาร์ ซี โปแตสนะครับ แต่ว่าระยะทางมันแค่นี้ผมว่าเขาก็น่าจะทำแหละครับ เดี๋ยวดูว่าปีหน้าจะเป็นอย่างไรนะครับมาอัปเดตกันนะครับ มันพอกระเทินนะ ไม่รู้จะปล่อยไว้ทำไมอ่ะ <laughs> เพราะว่าทางอ่าไปหนองบกเขาก็ทำแล้วนะครับทางนั้นทางนี้เขาก็ทำแล้วนะครับก็เหลือจุดนี้แหละครับ มาพื้นที่เขตเศรษฐกิจ ของเมืองนะครับ ทางที่หายแห่งนะฮะ ห้องเช่านะครับ สถานบันเทิงนะครับหกแปดแปดนะครับตอนกลางคืนนี้คึกคักนะครับ สถานบันเทิงที่ดงใต้เนี่ยบอกเลยนะครับ <laughs> แต่ทางมาก็ต้องแบบนี้แหละครับต้องระวังหน่อยนะครับรถไวไม่ได้นะครับ โอกาสล้มแขนขาหักมีสูงมาก <laughs> บ้านพักหกเจ็ดแปดเก้า สาขาสองแหม่ ชื่อบ้านพักนี่เท่มากครับ วันนี้ก็มีฝนนะครับโอ้ เฮือนพักจีน มีห้องให้เช่า ติดป้ายไว้แต่ว่าไม่มีใครมาเช่าหรอกครับขี้ฝุ่น แต่ถ้าทางมันไปถึงปากทางมันทางโอเคนี่ผมว่าจะมีคนมาเช่าเยอะอยู่นะ ตะวันแดง ดงใต้นะครับโอ้ ตะเวนแดง บ้านพักเทพพระจันทร์ นี่นะฮะ ใครมาเปิดร้านอาหารตรงนี้ก็เจ๊งอย่างเดียวครับขี้ฝุ่นมันเยอะนะ โอ้ ห้องเช่านี้เยอะเหมือนกันนะ กลางทุ่งนาแล้วนะ แล้วโซนนี้ก็จะมีร้านอาหารนะครับ ที่ฝุ่นก็ไงง่องนะครับ อันนี้ โครงการทำถนนไปโน่นนะครับ ไปตรง บริเวณเมืองนี่แหละครับ ตรงนี้นะฮะยังไม่เสร็จ เมืองโปแตสนี้เป็นเมืองใหญ่ ที่สุดใน เอเชียตะวันออกเฉียงใต้นะครับ เกลือโปแตสก็จะเอาไปทำปุ๋ยเคมีนะครับ พื้นที่สัมปทานก็ดงใต้เมืองท่าแขกนี่แหละครับ แล้วก็บ้านนาคำ เมืองหนองบกนะครับ เป็นแหล่งจ้างงานนะครับ ก็คนจีนมาทำงานที่นี่เยอะแต่ว่าคนลาวก็ทำงานที่นี่เยอะเหมือนกันนะครับ เพราะว่าทาง แขวงเองก็ขอร้องนะครับว่าที่เป็นแรงงานเนี่ยขอให้คนลาวมาทำงานที่นี่เยอะๆหน่อยนะครับ เป็น labor แต่ว่า labor ที่นี่ค่อนข้างที่จะแบบว่าเงินเดือนสูงนะครับเพราะว่า <laughs> มันมีความเสี่ยงนั่นแหละนะครับทำงานใต้ดินนะครับเป็นอันรู้กันนะฮะ เป็นเหมือนเมืองน้อยเมืองหนึ่งนะครับ แต่ถ้าจะให้ดีให้มาตอนกลางคืนนะครับ คึกคักแน่นอนนะฮะ เห็นมีคนบอกผมอย่างนั้นนะคึกคักแน่นอนว่าอย่างนั้นนะครับ บางทีเขาก็อาจจะพักผ่อนอยู่ที่ห้องพักอะไรอย่างเงี้ยตอนกลางคืนออกหากินนะครับ ออกเที่ยวนะครับออกใช้เงินนะฮะ ตรงแถวนี้นี่ร้านอาหารโอเคหน่อยนะฮะ ก็ป้ายจีนเต็มแหละครับ คนจีนก็เป็น กลุ่มทุนจีนก็เป็นผู้ลงทุน หลักของประเทศลาวนะฮะ ไปไหนก็เจอแต่คนจีนนะครับ หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบคนจีนนะเกลียดจีนนะครับ แต่อย่างที่ผมว่าเกลียดจีนก็ได้จีนนะครับ ไปไหนก็เจอแต่จีนนะครับ โอ้นี่ก็ สร้างใหม่นะครับ เปิดให้เช่าแล้วสองชั้นนะครับ นะฮะ มางวดนี้ก็มีอาคารสร้างใหม่เกิดขึ้นเยอะเหมือนกันนะครับแน่นแล้วนะครับแต่มันจะแน่นบริเวณภายในนี้ก่อนแล้วก็ ถ้ามันแน่นมากๆก็เดี๋ยวเขาก็คงจะทำถนนไปจนถึงโน่นแหละครับสามแยกนั่นแหละครับสามแยกดงใต้นั่นแหละครับ อาคารร้านค้าเกิดขึ้นเต็มเลยนะบริเวณนี้นะครับ ก็มีแต่ป้ายภาษาจีนแหละครับ ทางเข้าซุปเปอร์มาร์เก็ตอะไรเนี่ย ชื่ออะไรไม่รู้เซิงสางหรือเปล่า หนึ่งหกแปดศูนย์การค้าหนึ่งหกแปดนะครับ ฝนก็จะมาแล้วนะฮะ ผมส่อง Google เข้าไปดูเนี่ยนะครับมันจะมีอาคารที่พักคนงานเยอะเลยนะครับบริเวณก้ำขวาเนี่ยนะครับ ดังนั้นเนี่ยตอนแรงๆเขาจะออกมาจับจ่ายใช้สอยอะไรอย่างนี้นะครับก็ที่นี่จะเยอะหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็อาจจะเหมือนไม่เห็นคนอะไรอย่างนี้นะครับ บางทีเขาเลิกการเลิกเวียกก็ประมาณสักสิบแปดนาฬิกาทุ่มหนึ่งเนี่ยคนจะเยอะนะครับบริเวณนี้นะ ก็จะมีทั้งคนจีนคนลาวนะครับมาทำงานที่นี่นะครับ เหมือนว่าสาวๆก็เยอะด้วยนะ <laughs> เเขามาเที่ยวผับเที่ยวเทคอะไรอย่างนี้นะครับ จะ ว่ากันไปนะครับ แต่ละคนก็อาจจะมีจุดมุ่งหมายเดียวกันหรือต่างกันก็ว่ากันไปนะครับ เล่าไว้ในฐานที่เข้าใจแต่ว่าผมมาอัปเดตข้อมูลให้ดูนะครับว่า บริเวณดงใต้เป็นแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่าโรงงาน ปุ๋ยเคมีเนี่ยมัน kick off แล้วนะครับทั้งที่นี่นะครับแล้วก็ดงใต้นะครับดังนั้นทั้งที่ดงใต้แล้วก็นาคำนะครับดังนั้น คนมาทำงานที่นี่ก็นับวันมันจะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับสายพานการผลิต มากขึ้นก็คนงานก็มากขึ้นนะครับ เป็นพื้นที่การจ้างงาน ในระดับที่เรียกว่าได้ว่า เยอะ ก็หลักหมื่นตำแหน่งก็น่าจะได้นะครับทั้งคนลาวคนจีนนะฮะแต่คนจีนอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ฝนตกอีกแล้ว <laughs> ตรงนี้มีสัญญาณไทยด้วยนะครับ สัญญาณไทยแบบแรงเลยแหละเออ <laughs> นะฮะ ก็เขาก็ทำถนนเชื่อมระหว่างดงใต้ไปนาคำนะครับก็ ตอนนี้รถบรรทุกก็จะไม่ได้วิ่งไปทาง ไอ้นี่แล้วนะครับทางดงใต้แล้วเขาจะวิ่งออกทางสิบสามใต้เลยนะครับ ก็ทางสิบสามใต้ก็เลยเละไงแถวบ้านนาสะอาดอะไรอย่างนั้นนะฮะ <laughs> คือเสียดายผมอยากจะมาตอนกลางคืนอยู่นะครับแต่ว่า เนื่องจากถนนหนทางมันไม่ไม่ค่อยดีนะครับถ้าขับมาตอนกลางคืนเนี่ยตอนแรกๆเนี่ยสายตาผมไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมกลัวอุบัติเหตุกลัวล้มนะครับ อันนั้นคือกรณีหนึ่ง ส่วนมาพักแถวนี้ผมผมว่าบรรยากาศมันไม่ค่อยน่าพักเท่าไหร่นะ ไม่รู้นะผมก็เลยไม่มาพักสักทีหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตรงนี้ก็ซูเปอร์มาร์เก็ตถ้าใครมาลาวก็จะเห็นนะครับว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเซิงซางนี่เยอะมากเลยนะครับทั้งลาวเหนือจนถึงคำม่วนนี่นะครับ เซิงซาง เซิงซาง อ่ะ ขี่รถเลาะหน่อยนะครับมีร้านกาแฟให้นั่งหรือเปล่า นั่งเอาบรรยากาศหน่อยดิ อ่า อันนี้อะไรเนี่ย โรงแรมนะครับ ขายเสื้อผ้า อ๋อ ทุกทุกฤดูกาลโรงแรมโอ้โห ใช้คำนี้เลยเหรอ <laughs> ชื่อมันแปลกๆไงไม่รู้ ก็ทุกฤดูนั่นแหละครับ โอ้ อะไรของมันวะเนี่ยชื่อนี้แบบ <laughs> เอาก็ปู อันนี้โอเคนะครับปู ทางเท้าแล้วนะ ทางเดินนะครับ มันก็ไม่มีขี้ฝุ่นนะครับตรงนี้นะครับ เราทำโอ้ คือตอนแรงๆนี่น่าจะคึกคักนะครับตอนเย็นๆนะครับ ไม่มีร้านกาแฟ ไม่แปลกเลยทำไมพวกคนจีนมันถึงไปถ่อไปกินถึงท่าแขกไม่มีร้านกาแฟจริงแล้วเนี่ย ไม่มีครับ หรือว่ายังหาไม่เจอ แวะมาซอยนี้บ้างดีกว่าโอ้อันนี้ร้านอะไรเนี่ย คนนั่งอยู่เต็มเลยนะครับ ซอยนี้ โอ้ห้องเช่าเต็มเลยนะ น่าจะมีการจ้างงานเยอะนะครับที่ ดงใต้นี้นะ ส่วนนั่นก็คือภูเขา ภูเขาเกลือนะครับ เขตโรงงานแล้วนะครับเขตเมืองนะครับ ตรงนี้เขาปูคอนกรีตเข้ามานะ ทำอย่างดีเลยเนี่ย มีระบายน้ำด้วยนะครับ อยากให้ทางแบบ สามแยกเนี่ยมันเป็นแบบนี้อย่างเลยนะครับอันนี้ก็เป็น ห้องเช่า เรือนเช่านะครับ เป็นเหมือนห้องแถวให้เช่านะครับ นี่นะฮะ คนลาวมาทำงานที่นี่มาค้าขายที่นี่ก็เยอะนะครับ มาขายบริการนะฮะคำว่าขายบริการนี่อย่าเข้าใจผิดว่าเป็นขายบริการทางเพศนะครับ หมายถึงว่ามาเป็น ช่างทำนี่ทำนั่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ช่างเสริมอ่าช่างเสริมสวยช่างนวดอย่างเงี้ยนะครับนี่นะฮะ พูดถึงอุ้ยสวยเลยนะ อ่า คือบางทีใช้คำว่าขายบริการนะครับก็ต้องต้องต่อไปด้วยว่าขายอะไรนะครับ ถ้าขายบริการทางเพศก็คือขายบริการทางเพศก็เรื่องอย่างว่านะครับ ขายบริการอย่างอื่นอย่างเช่น ช่างเสริมสวย นวดอะไรอย่างนี้เนาะ อันนี้เป็นร้านอาหารลาวด้วยเนี่ย ร้านอาหารแบบลาวก็มีนะครับ โอ้ลมแรงอะ ลาวแล้วก็จีนจีนแล้วก็ลาวนะครับ สินดาด ที่ดงใต้เท่านี้นะครับ ที่ชลบุรีระยองนั้นหนักกว่าเยอะนะครับ <laughs> ตอนนี้นะ นะฮะ เต็มเลยคนจีนนะครับปลวกแดงบ่อวินนะครับ นิคมพัฒนานะครับ โรงงานจีนเข้าไปตั้งเนาะ คนจีนก็เต็มแหละครับ กี่หมื่นคนล่ะ อันนั้นเขาเอารถให้รถเข้าไปได้เข้าไปได้เลยนะถนนตัดใหม่ มาเส้นเส้นนี้บ้างนะครับเส้นนี้ไปทะลุสิบสามใต้นะครับ เราจะเห็นนะครับว่า ห้องแถวนั้นเยอะมากๆเลยนะครับใช้คำว่าเยอะมากๆนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นชั้นเดียวนะครับ อันนี้ซูเปอร์มาร์เก็ต ร้านอาหาร อันนี้แบบนี้ดีหน่อยนะเนี่ย อันนี้โอเคหน่อยนะฮะเนี่ย ห้องแถวให้เช่าเยอะมากๆครับ แต่ว่าประกาศขายก็มีเยอะเหมือนกันนะ <laughs> เนี่ยให้เช่าไง ร้านอาหารเนี่ยเพราะว่ามันขี้ฝุ่นไง ขี้ฝุ่นเขามาทำมันก็ ไม่ได้แหละครับ คนก็จะไปพื้นที่ที่มันไม่ใช่ขี้ฝุ่นนะครับโอ้ข้างหน้านี้มันรู้สึกมันเละมากนะไปไม่ได้แล้วครับ อันนั้นก็เป็นพื้นที่ของโรงงานนะครับ แต่ไม่แน่ใจเป็นโรงงานปุ๋ยหรือเปล่านะตรงโน้นนะครับมันก็จะมีส่วนของเหมืองกับส่วนของผลิตปุ๋ยนะครับ แต่ทางมันเละนะครับไปไม่ได้ โอ้โซนนี้ดูดีนะฮะโซนในซูเปอร์มาร์เก็ตตรงนี้นะฮะนั่นนะห้องมันห้องดูดีมากๆเลยเลย ห้องพักนะครับดูดีมากๆเลยนะ มีคลาสหน่อยนะ <laughs> ใช้คำนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวแวบมานี่หน่อยครับ มีอะไรเนี่ย โมรี่ขับนะ ตอนกลางคืนนะครับอ๋อมอลลี่ขับนะฮะ ที เอ็น เจ เค ที วี เค ที วี หมายความว่ายังไงนะ ที่พักนะครับโอ้ดูดีนะผมว่าดูดีนะครับ โซนนี้เป็นโซนพวกนวดสปาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่โซนโน้นน่าจะเป็นที่พักนะครับ น่าจะเป็นของคนจีนนะครับ หากาแฟไม่เจอเลยครับ หาร้านกาแฟไม่มีเลย ตรงโน้นเขาทำถนนเกือบเสร็จแล้วหมดแล้วนะครับทางฝั่งโน้นนะครับตรงนี้เขาก็น่าจะทำต่อนะฮะ โอ้ถนนนี่นะครับสี่เลน คอนกรีตเสริมเหล็กอย่างดีเลย แล้วก็ทำอะไรนั้นน่ะ ไหลทางนะครับ ฟุตบาทด้วยนะครับ สวยงามครับทำแบบ ทำแบบสวยงามเลยนะฮะเนี่ย นี่นะฮะ ก็โน่นนะครับทำถึงตัวโครงการนั่นแหละครับนี่ อันนี้เป็นอะไรเนี่ยอ่านภาษาจีนไม่ออกนะครับ แต่ตรงโน้นนะตรงตัวโครงการนะครับตรงตัวออฟฟิศนั่นแหละฮะ ตรงตัวเหมืองตรงตัวโรงงานนะครับโน่น มีการก่อสร้างเยอะนะครับ นะฮะนั่น หอพักเต็มเลยนะเห็นไหมนะ เดี๋ยวพาไปดูตรงนั้นนะครับ โอ้มุมนี้เป็นมุมกว้างนะ ได้เห็นชัดนะครับพื้นที่เอ่อ เหมืองโปแตสนะครับ ส่วนฝั่งขวาก้ำขวานะครับเป็นทุ่งนาสวยงามเลย พอใกล้จะเสร็จแล้วนะครับแบบนี้นะครับปูเนี่ยนะฮะฟุตบาทแล้วนะครับเขาน่าจะทำเป็นถนนแบบดีๆไปเลยนะ มีเกาะกลางถนนนะครับทำถนนตรงนี้เสร็จเขาก็น่าจะทำไปออกไปสิบสามใต้ แล้วก็รวมทางออกไป สามแยกดงใต้นะต้องทำนะครับ อันนั้นก็ภูเขาเกลือนะฮะ <laughs> ถ่ายให้ดูนะครับถ่ายรอบนอกนะเราไม่ได้ถ่ายข้างในนะครับดังนั้นก็ถ่ายได้นะครับถ่ายให้ดูนะครับ โอ้ดูดีเลยถนนถ้าได้แบบนี้ทั่ว ทั่วแขวงคำม่วนคือสิคักเนาะ <laughs> เอ่อแต่ว่าเดี๋ยวก็เข้าไปไม่ได้แล้วนะครับพื้นที่เขาน่าจะ เขาน่าจะ ห้ามเข้านะครับ พื้นที่ก่อสร้างเขานะครับ นี่นะครับถ่ายให้ดูนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่โปรเจกต์นะฮะกว้างใหญ่นะครับเหมืองโปแตสดงใต้นะครับ อาร์ ซี โปแตส แล้วก็โรงงานปุ๋ยนะครับอันตรงนี้ตรงเป็นดงใต้แล้วก็มีที่นาคำอีกนะครับโอ้ เห็นไหมฮะตึกที่พักคนงานนี่ก็เยอะเลยมันมีฝั่งนี้ก็อีกฝั่งโน้นด้วยนะครับ ดังนั้นดูๆแล้วคนที่จะมาทำงานที่นี่ก็หลักหมื่นคนนั่นแหละครับแต่จะกี่หมื่นนี่ไม่รู้นะครับ ก็ถ่ายให้ดูนะครับ เหมืองดงใต้นี่ก็มีส่วนสำคัญทำให้ท่าแขกมันคึกคักนะครับ ไม่ว่าคุณจะชอบหรือไม่ชอบก็ตามนะมันได้เปลี่ยนแปลงท่าแขก ไปโดยสิ้นเชิงนะครับ พื้นที่ตรงนี้เขาน่าจะถมต่อเนื่องนะครับถม ถมมาเรื่อยๆนะครับ ก็น่าจะทำเป็นเมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับ <laughs> เป็นเมืองอุตสาหกรรมเลยนะครับ โรงงานปุ๋ยเคมีนี่น่าจะ น่าจะต้องใช้คนอีกเป็นหลักหมื่นนะครับแต่ไม่รู้ว่ากี่หมื่นคนนะแต่เห็นเขาว่าเป็นหลัก สามสี่หมื่นคนไม่รู้จริงหรือเปล่านะครับ เพราะมันมีทั้งดงใต้และก็ที่นาคำนะครับก็ คำว่าสามสี่หมื่นคนหมายว่าทั้งหมดนะทั้งเหมืองด้วยใต้ดินนะครับ ก็ มีความเป็นไปได้นะครับ ก็ ผมถ่ายรอบนอกนะครับไม่ได้ถ่ายไปข้างในนะครับเพราะฉะนั้นก็ ไม่เสี่ยงนะ <laughs> เดี๋ยวเข้าไปข้างในแล้วเขารวบตัวแล้วไม่ให้ออกมาแล้วไปฝังดินอยู่ใต้เหมืองก็จบเลย พูดขำๆนะครับ เขาไม่ได้โหดร้ายขนาดนั้นหรอก แต่ว่าเป็นพื้นที่ทำงานของเขานะครับเราจะไปถ่ายคลิปแบบ สุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้แต่เราถ่ายรอบนอกให้ดูนะครับว่าเขาทำอะไรนะครับ สวยงามเลยเนี่ยถ้าเขาทำเกาะกลางถนนเสร็จนี้แบบโอ้โห แหม เอาละครับใกล้แล้วล่ะครับดูแล้วนะครับใกล้จะแบบ เห็นหน้าเห็นหลังแล้วล่ะครับถนนนี้เสร็จก็ เขาอาจจะทำถนนไปทางนาสะอาดเนาะ สิบสามใต้นะครับ ก็ ทำออกไป ดงใต้อะไรเงี้ยโอ้จบเลยนะเนี่ยถ้าทำออกไปดงใต้เนี่ย มันจะแบบว่า ส่งผลดีต่อท่าแขกมากเลยนะ <laughs> วันนี้เพื่อนไปนามานะครับ ถ่ายให้ดูนะครับ พี่น้องคนลาวก็มาทำงานที่นี่เยอะนะครับ ไม่ได้ว่ามีแต่จีนนะครับ นะ มันก็ต้องมีคนที่ได้ประโยชน์นะครับคนลาวได้ประโยชน์นะค่าจ้างไม่ได้ถูกด้วยนะ มันมีความเสี่ยงในทำงานใต้ดินนะทำงานในเมืองนะครับ มันก็เสี่ยงเหมือนคนจีนนั่นแหละคนจีนเขาก็ทำใต้ดินเหมือนกันนะครับ อันนี้ออฟฟิศของที่เขาทำถนนนี่แหละครับแล้วก็สร้างตึกอะไรต่างๆนี่นะครับ โอ้ทำมันสวยเลยเนี่ย ทำฟุตบาทสวยเลยแล้วเนี่ย ก็มาอัปเดตดงใต้ให้ดูนะครับ มีมอไซค์ก็อาจจะได้เปรียบหน่อยนะฮะ อาร์ ซี โปแตสนะครับ ของกลุ่มซิโนโปแตสนะครับ มีรัฐวิสาหกิจลาวร่วมหุ้นด้วย น่าจะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่ใช่จีนล้วนๆนะครับ รัฐบาลลาวถือหุ้นด้วยนะครับ ก็โอเคนะครับมาอัปเดตข้อมูลให้ดูนะครับว่าตอนนี้เป็นอย่างไรนะครับ กับท่าแขกครับ